ค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ <laughs> ซ่าก็อันดับแรกแนะนำตัวกันนะคะ VANESSA WENK ค่ะ Road to Miss Global สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับการมา Road to Miss Global
ก็ซ่าห่างหายไปนานมากเลยนะคะห่างหายจาก stage ไปนานมากๆเลย แล้วก็เป็นการกลับมาของซ่ารอบนี้นะคะ ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าห่างหายจากกล้องอย่างนี้ไปนานมากเลยค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็น Miss Global คะ
ก็เพราะว่าซ่าได้คุยกับทางทีมของซ่าแล้วก็ผู้ใหญ่หลาย ๆ คนนะคะ ทีเนี้ยเราก็ศึกษาบริบทของเวทีรวมถึงเอ่อ connection ไม่ว่าจะเป็นการทำโครงการในในวงการบันเทิงประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยคุยกันว่า global นี่แหละตอบโจทย์ที่สุดแล้วค่ะ
อ่า แล้วพูดถึงความพร้อมของวาเนสซ่าตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินซ่าก็ train เดินอยู่บ่อยๆ ค่ะ รวมถึงเรื่อง speech ด้วย แล้วก็เติมสวยนิดนึงค่ะ
อ่า แล้วคิดว่าตัวเองจะไปถึงจุดไหนของ Miss Global กับการกลับมาในครั้งนี้คะ
ไปถึงจุดไหนซ่าก็เตรียมตัวมาซ่าก็หวังมงนะคะ แต่ว่าถ้าจุดเอ่อเส้นทางของซ่ามันไม่ได้หยุดที่มงในครั้งนี้ซ่าก็จะไม่ได้ซ่าก็เสียใจ <laughs> แต่ว่าจะเก็บ mistake นั้นมาเป็น lesson by like to improve myself นะคะสำหรับครั้งต่อไปค่ะ
กดดันหรืออะไรไหมพอแบบว่ามันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเราคนอาจจะแบบคาดหวังกับตัวเรามากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
การกลับมาครั้งนี้ทำให้คนคาดหวังกับเรามากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ก็ใช่ค่ะซ่าก็ได้เห็นในกลุ่มหลาย ๆ กลุ่ม แล้วก็คนหลาย ๆ คนที่พูดนะคะ ก็หลาย ๆ คนมีความคาดหวังกับซ่ามากขึ้น เพราะว่าการกลับมาครั้งนี้ก็ต้องแน่นอนว่าคนคาดหวังว่าซ่าจะพัฒนาตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง speech เรื่องการเดินทัศนคตินะคะ ด้วยความที่ซ่าก็โตขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้น ดังนั้นก็พัฒนาขึ้นแน่นอนค่ะ
ตอนนี้ฝึกซ้อมพวก speech การเดินอะไรหนักขนาดไหนครับ
หนักอะไรนะคะ
หนักหนักหนัก
หนักแค่ไหน ก็เข้มข้นอยู่ค่ะหลังๆมาคือซ่าฝึก speech ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็มาจากว่าอะไรคือจุดบกพร่องของตัวเองซ่ามีจุดด้อยทางด้านแบบแบบไหนนะคะ ในเรื่อง speech ซ่าอาจจะเป็นคนพูดเร็ว ตอนนี้ซ่าก็พยายามพูดให้ช้าลงค่ะ แล้วก็ซ่าเป็นคนที่ค่อนข้างตื่นเต้นนะคะ เวลาเจอคนเยอะๆค่ะเยอะๆซ่าก็จะเออ shaking นิดหน่อยค่ะ
ก่อนหน้านี้มันมีดราม่าเรื่องการจ่ายค่าตัวของ ที พี เอ็น เวงมารถทัวร์มิสโกว่ามีการไม่ไม่กลัวหรอครับว่าจะไม่ได้ค่าตัวหรือว่า
เรื่องค่าตัวเหรอคะ อันนี้ก็ซ่าก็มีเพื่อนบางคนนะคะที่ได้ประกวดไปในปีผ่านๆมา ทีนี้ซ่าก็ได้คุยซ่าถามว่า you ได้ไหม เอ่อส่วนมากคือทุกคนที่ซ่าถามทุกคนเลยนะที่ซ่าถาม แต่ซ่าไม่ได้ถามทุกคนไงถามเฉพาะเพื่อนของซ่านะคะ พวกเขาทุกคนเพื่อนของซ่าบอกว่าได้หมดเลยนะคะ ก็ไม่ได้ปัญหาเรื่องนี้แต่ว่าการจ่ายยังไงนั้นซ่าไม่รู้แต่พวกเขาพูดว่าเขาได้ค่ะ แล้วเอ่อถามว่าเรื่องเงินรางวัล ซ่าก็ถ้าได้ก็ดี แต่ถ้าไม่ได้ซ่ามองว่ามันคือการต่อยอดมากกว่า การที่เราเข้ามาประกวดเราได้มงมันคือการที่เราเอาตำแหน่งเราไปต่อยอดในวงการบันเทิงทำให้เราได้งานในวงการบันเทิงได้เป็นดารานักแสดงประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าซ่าเองก็มีจุดเป้าหมายที่อยากจะเป็นนักแสดง อยากจะเข้าวงการบันเทิงค่ะ
อยากให้เชิญชวนกับการติดตาม Miss Global เลยค่ะ
ได้ค่ะก็สำหรับคนไหนนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่ ขอเชิญชวนทุกๆคนเลยนะคะ ให้มาชม Miss Global กันนะคะ ปีนี้มั่นใจเลยว่าสนุกแน่นอน เพราะว่าเราเป็นปีแรกเลยที่จัด Miss Global ผู้หญิงแบบ Miss Global Thailand ในปีแรกนะคะ เพราะว่าปีก่อนๆเราจะส่งออกมากกว่า แต่ปีนี้เป็นปีแรกเลยที่เราจัดรวมรวมถึงเราจัดรวมกับผู้ชายด้วยนะคะ มันก็จะต้องแบบเป็นสีสันแน่นอน สนุกแน่นอนนะคะ อยากให้ทุกคนติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะคะ Miss Global Thailand ค่ะ
โอเคฝากการติดตามวาเนสซ่าได้เลยค่ะ
สำหรับการติดตามซ่านะคะซ่ามีช่องทาง Facebook นะคะ VANESSA WENK แล้วก็ Instagram แล้วก็ TikTok Vanessa N C K W ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะ
ต้องพี่นะวันนี้ต้องนี้นะครับสวยครับอีกรูปนะครับอีกรูปนะอีกรูปนะไม่ใต้ทีนะ
วาเนสซ่า
ขอบคุณครับ
พี่พี่ขออีกหนึ่งคลิปให้หนูพูดว่าวาเนสซ่า
เอา
Rose to